ประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับที่จะต้องกล่าวถึงในที่นี้ก็คือ สูตร นะครับ ตัวสูตรที่เราพูดถึงไปแล้วก็คือเศษหนึ่งส่วน s บวก เศษหนึ่งส่วน s prime นะครับ มีค่าเท่ากับ สองส่วน r เนี่ย นะฮะ เราพบว่า มัน ใช้ได้ นะครับ สูตรนี้เนี่ยนะครับจะใช้ได้ เมื่อ กระจก เป็นส่วน เล็กๆของ ทรงกลม อันนี้หมายความว่าอะไร นะครับ อันนี้หมายความว่า เราบอกว่าตัวกระจกโค้งเนี่ยจริงๆมันคือส่วนหนึ่งของทรงกลมใช่ไหมครับเราพูดถึงตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่า มันจะต้องเป็นแค่ส่วนโค้งเล็กๆของทรงกลมเท่านั้นก็คือ ถ้าเราตัด กระจกมาลักษณะอย่างนี้ นะครับ แล้วตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางความโค้งนะครับถ้าเราลากเส้นจาก จุดศูนย์กลางความโค้งไปยังขอบสองด้านของกระจกอย่างนี้เนี่ยนะครับมุมซีต้า ตรงนี้เนี่ยนะครับ มุมซีต้าตรงนี้จะต้องมีค่า ไม่มากนะ นะครับ มุมซีต้าตรงนี้ต้องมีค่าน้อยๆใช้คำว่ามีค่าน้อยๆดีกว่า มีค่า น้อย นะครับมุมเซต้าตรงนี้ต้องมีค่าน้อย ถ้าเกิดมุมเซต้ามีค่ามากสูตรแต่หนึ่งส่วน s บวกแต่หนึ่งส่วน s prime เท่ากับสองส่วน r นะจะใช้ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี กระจก โค้ง ประเภทที่ว่า โค้งเป็น ครึ่งวงกลมอย่างนี้เลย นะครับ จุดศูนย์กลางความโค้งอยู่นี้ นะฮะอย่างนี้ นะฮะ ไอ้สมการเศษหนึ่งส่วน s บวก เศษหนึ่งส่วน s prime เท่ากับ สองส่วน r เนี่ยนะครับ แบบนี้เนี่ย สมการนี้จะใช้ไม่ได้ นะครับ ในกรณีของกระจกที่โค้งมากๆขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อที่จะต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเราจะไป พิจารณา นะฮะกระจกโค้งเนี่ยเราต้องลองดูว่า กระจกโค้งนี่โค้งมีส่วนโค้งที่ใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับ ถ้าใหญ่เกินไปใช้สูตรไม่ได้แต่อันนี้ใช้ได้เฉพาะส่วนโค้งที่มีค่า ไม่มากนักนะมุมเซตาตรงนี้มีค่าไม่มากครับ ซึ่ง เมื่อมุมเซตาตรงนี้มีค่าน้อยผล ประการหนึ่งก็คือ เราอาจจะบอกว่า กระจกโค้งเนี่ยมันเกือบ นะ อาจจะใช้คำใช้เครื่องหมายว่า มันเกือบ นะฮะ เกือบเกือบจะเป็นกระจกราบ นะ มันเกือบจะเป็นกระจกราบแต่มันโค้งนิดนึงนะ มันไม่ได้กระจกราบเพราะถ้าเป็นกระจกราบก็จะกลายเป็นสูตรของกระจกราบแต่มันไม่ใช่เป็นกระจกราบแต่มันมีความโค้งเล็กน้อย นะแต่ไม่ได้โค้งมากถึงขนาดเป็นครึ่งทรงกลมนะครับ ตรงนี้ก็คือ บอก ใช้คำว่า เกือบ เป็นกระจกราบ นะครับ แต่แต่ไม่ได้เป็นกระจกราบนะครับแต่ว่าเกือบจะเป็นกระจกราบ